วันนี้จะคุยเรื่องจุดธูปเทียนมิใช่จุดเทียนธูป คำว่าจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพิธีกรโปรดจำไว้อย่าแปรผัน คำโบราณเคยไขขานมานานวัน หากเพี้ยนผันพูดผิดไปนั้นไม่ดีจุดธูปเทียนธูปเป็นคำวิปริต พิธีกรใช้กันผิดอยู่หลายที่ คำโบราณกล่าวขาน นั้นเหมาะดีไม่ควรที่จะแปรเปลี่ยนให้เพี้ยนไป การกล่าวเชิญประธานจุดธูปเทียน ที่แปรเปลี่ยนเป็นเทียนธูปน่าสงสัย เป็นเพราะขาดความรู้หรือหูไว คิดว่าใช่ จึงเพี้ยนผิดติดกันมา นี่คือคำว่าคิดว่าใช่จึงเพี้ยนผิดติดกันมาคำว่าจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนี้โบราณก็ได้ใช้กันมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วไม่ว่าการประกอบพิธีทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นกุศลพิธีบุญญพิธีทานพิธีหรือปกิณกะพิธีเมื่อมีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพิธีกรก็จะเชิญว่าเรียนเชิญแล้วก็เอ่ยชื่อผู้นั้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย คำว่าจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนี้มันมาระบาดหนักเอาเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วนี้ก็ เมื่อเกิดการระบาดขึ้นมาคนที่ได้ยินได้ฟังก็คิดว่าใช่น่าจะเป็นเช่นนั้นก็จึงพูดตามๆกันมาและคำว่าจุดธูปจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเนี่ย ก็ได้ยินได้ฟังว่ามันเกิดมาจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนปรารภว่าทำไมไม่กล่าวว่าจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเพราะว่าเวลาไปปฏิบัติจริงๆแล้วจะต้องจุดเทียนก่อนแล้วจุดธูปซึ่งเป็นความคิดที่ขาดความรู้การพูดอะไรโดยขาดความรู้นั้นถือว่าเป็นอันตรายมากสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอ พระประยุตโตท่านก็ได้กล่าวว่าคนที่ชอบแสดงความรู้ความคิดเห็นโดยขาดความรู้เป็นพื้นฐานนั้นเป็นความคิดที่เลอะเลือนเหลวไหลใช้ไม่ได้อะไรทำนองนี้เพราะนั้นคำว่าจุดเทียนธูปก็น่าจะมาจากแบบเดียวกันคือคิดเอาเองว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะต้องจุดเทียนก่อนจุดธูปเพราะนั้น การกระทำอะไรการเชิญให้ใครกระทำอะไรนั้นบางครั้งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามลำดับการที่พูดจากล่าวขานนั้นอย่างเช่นขอเรียนเชิญญาติโยมทำบุญตักบาตรรอบอุโบสถ อย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าให้ญาติโยมไปตักของออกจากบาตร แต่ให้หมายถึงว่า ให้ญาติโยมนำของไปใส่บาตรอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นในวันนี้ก็จึงนำว่าจุดธูปเทียนมิใช่จุดเทียนธูปมาเล่าสู่กันฟังในที่นี้ และขอย้ำว่าขอให้พิธีกรหรือมัคคนายกตามที่ต่างๆได้ใช้คำว่าจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกันอย่างทั่วถึงเหมือนคำโบราณที่ได้กล่าวมาด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านเจริญจังหวัดราชบุรี